สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับผมเช่นเคยครับผม บ่าวแว้ครับผม ครับ มื้อนี้ก็ยามค่ำครับผม เข้าสวนนะครับเนาะ เข้าสวนเบิ่งทุเรียนคือเก่าครับ ผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel หรือว่าช่องเพจบ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel ว่าจะเป็นช่องทางทั้งสองช่องทางครับ ทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับเนาะ ฝากพี่น้องเข้าเบิ่งแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ครับ มื้อนี้ก็มาเข้าสวน มาเป็นเกร็ดความรู้ให้พี่น้องได้ฟังนะครับเนาะ วิธีการรักษาหรือว่าดูแลรักษาเบิ่งจั่งใดให้ทุเรียนเฮาอยู่รอดปลอดภัย วันนี้จะเข้าเรื่องว่า เป็นหยังทุเรียนคือมีท่อน้ำไหลหรือว่าน้ำไหลออกนำลำต้นนะครับเนาะ นี่ครับ ได้ทำการตรวจเช็คนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ต้องการตรวจเช็คแล้วว่าทุเรียนเป็นหยังนี่ครับ เป็นท็อปครับผม ไฟทอปเชื้อราครับผม ไฟทอปเชื้อรา มันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งครับ ที่อยู่กับต้นนะครับเนาะ ครับ อยู่นำต้นเขาครับนี่ วิธีการรักษาก็ อันนี้ก็ให้เครดิตอาจารย์โหลดนะครับเด้อ ยาเพิ่นนะครับเนาะ เปิดปากแผลก็คือเปิดนี่ครับ เปิดแถวๆนี้แหละครับ แล้วนี่ อันนี้เป็นแผลเก่าครับ นี่หายแล้ว เนี่ยแผลใหม่ ที่คลิปก่อนหน้านี้ครับ ที่เคยถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ เปิดแล้วเขาก็ขูด ขูดออก ขูดออก แล้วก็สับๆ ครับผม เอายาโปะเข้าไป ทาเข้าไปครับผม ตัวนี้เป็นฮูถึงแกนในเลยครับผม เป็นฮูถึงแกนในเลยครับผม โอ้ รักษายากครับพี่น้อง เนี่ยครับ ทุเรียน แล้วก็จะไว้ดอก โอ้ ดอกคุณพี่น้อง เห็นบ่ครับ บ่ฮู้ว่าในคลิปสิเห็นชัดบ่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับผมนี่ บ่ครับ นะครับ มาเลยมาบอกให้สู่ฟังเป็นหลายต้นครับ ต้นนี้ก็เป็นครับนี่ ต้นที่กำลังเป็นหน่วย กำลังสิเข้าไข่เป็ดไข่ไก่นี่ครับ ก็เป็นคือกันครับนี่ ก็สิพี่น้องได้เบิ่ง ว่าจะประสบความสำเร็จนะครับเนาะ นี่ครับ มันเป็นฮูเห็นป่ะครับ น้ำจะไหลน้ำนี่แหละครับนี่ อันนี้คือยานะครับเด้อนี่ อันนี้ขูดออกแล้วครับเด้อ นี่ขูดออกแล้ว ขูดออก ขูดออกเสร็จแล้วก็เอายาทา ทานะครับเนาะ ทาให้เขา ให้ตัวเชื้อราท็อป ไฟทอปหายครับผม อันนี้คือตัวยานี่ซื้อมาจากของอาจารย์โรดนะครับเด้อ หรือว่าเครดิตของไอ้เขยจันทร์ครับผม เขยจันทร์ครับผม เป็นอยู่ทุกต้นเลยครับผม เนี่ยครับ ทุเรียนบ่แม่นว่าสิ เบิ่งแบบเบิ่งบ่ยากครับ เบิ่งยากครับผม ยามมื้อเช้าเฮาสิเห็นดอกครับ ตอนนี้เฮาสิมองบ่เห็น ยามมื้อเช้าเขาสิเห็นนะครับว่า นี่ครับ เห็นนำต้นเลยครับ ช่วงประมาณตี 4 ตี 5 นะครับเนาะ มันจะเป็นนี่เลยครับ เป็นน้ำไหลออกมาครับ เฮาสังเกตเบิ่งดีๆครับเด้อว่าน้ำไหลออกมาเนี่ย แต่ว่าท่อน้ำเลี้ยงเขาเนี่ย มีปัญหานะครับเนาะ มีปัญหา นี่ครับ คือจั่งต้นเนี่ยครับ มันสิเป็นฝั่งเดียวกันหมดเลยครับ เห็นสังเกตบ่ครับ การที่สิเป็นท่อน้ำเลี้ยงเสียหรือว่าเป็นท็อปนี่สิเป็นทางเดียวกันหมดเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือว่าผมก็ลองผิดลองถูกนะครับเด้อว่าเปิดปากแผลกว้างหรือแคบเกินไป ผมก็ว่าเปิดกว้างโพด เฮาก็ลองเบิ่งครับผม นะครับเนาะ นี่ครับ ต้นหมู่นี้ก็เป็นคือกันครับ แต่ว่าบ่ทันได้เป็นหลายนะครับเนาะ หมู่ใดเป็นเฮาก็สิคอยสอดแนมสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ ยามมื้อเช้าประมาณช่วงตี 4 ตี 5 ประมาณนี้แหละครับ ช่วงยามมื้อเช้าครับ เพราะว่าเขาจะคายน้ำออกมา มันจะเห็นเลยครับว่าบ่อนนี้น้ำเขามีนะครับเนาะ น้ำเขามี มันเลยเฮ็ดให้ทุเรียนเฮาบ่ อันนี้ครับ เอิ้นว่าหยังครับ เชื้อราตัวเนี้ย ท็อปเนี่ย เวลามันเป็นแล้วนะครับเนาะ มันสิมีผลกับลูกเขานะครับเนาะ ตอนนี้อายุทุเรียนต้นทุเรียนเฮาก็อายุสั้นลงนะครับเนาะ อายุสั้นลงนะครับเด้อ อายุสั้นลง ได้ฝากพี่น้องเขาเบิ่งแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำนะครับเด้อ นี่ครับ ต้นน้อยๆนี่ครับ เป็นคือกันครับนี่ นะครับนี่ ก็พยายามขูดๆออกครับ ขูดๆแล้วก็ทาครับผม ทายา ยาผมสิปักหมุดไว้ใต้คลิปครับผม ว่าของอาจารย์โรจน์สั่งซื้อได้อยู่ไสนะครับเนาะ บ่ได้เคล็ดลับ บ่ได้หวงวิชาครับผม เพราะว่าทุเรียนบ่มีหยังถูกอิหยังผิด แต่ละพื้นที่แต่ละอากาศบ่คือกันครับผม ครับผม เอฟซีท่านใดเขาเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับเด้อ ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ก็ส่วนมากนี่อยู่สวนสิเป็นปุ๋ยคอกมากกว่าอย่างอื่นครับ นะครับเนาะ เป็นปุ๋ยคอกมากกว่าปุ๋ยเคมีเนาะครับเนาะ แต่ว่าใส่บ่ ใส่ครับ ราดสารบ่ ราดครับผม บ่ได้ว่าใส่สารครับผม บ่ใส่สารบ่มีทางที่เป็นหน่วยครับ เป็นครับ แต่ว่าเป็นบ่หลาย เบิ่งต้นฝั่งพุ้นก็เห็นบ่ครับ มันก็โทรม เพราะว่าหยัง มันฮากเขาน่ะ อาจจะเน่าหรือบ่เน่า นี่ครับ กำลังทดลองอยู่ครับผม ฝั่งนั้นนะครับ นี่ครับ ที่การดูแลท็อปนี่นะครับ มันหลักๆเลยครับ ไฟท๊อปเทอร่าเนี่ยครับ นี่แหละครับ ปัญหาหลักๆเลยของต้นทุเรียนเนาะครับเนาะ อย่าว่าปัญหาบ่มีนะครับเด้อทุเรียน ปัญหาหลายเลยครับ ดูแลได้ก็โอเคครับ รักษาได้ ก็ถือว่าปีต่อไปเฮาได้กินหน่วยกินหมากเนาะครับเนาะ แต่ว่าดูแลบ่ถึงเขานะ โอ้ เห็นบ่ครับ ฝั่งนี้ไปทั้งแถบเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายครับผม เสียดายครับผม นี่ก็ยามค่ำๆครับผม นี่ครับบักมะยงชิด เห็นไหมครับ มะยงชิดทูลเกล้า ต้นนี่ก็ต้นดินไอ อิหยังก่อ ผักหวานครับ ผักหวานป่า นะครับ บักมะยงชิด มีหน่วยโลนหลายครับผม มันหลายรุ่นครับ ออกหลายรุ่น นี่ครับ ทุเรียนรุ่นนี้นี่ 3 ปีนะครับนี่ เห็นเสื้อพี่น้องนี่ 3 ปีครับนี่ อันนี้ก็กระท่อมเฮานอนเฝ้ายามมื้อคืนครับผม นอนเฝ้ายามมื้อคืนนี่ บันไดเฮาก็มาเตรียมเบิ่งต้นเขาแผลเขานะครับเนาะ เบิ่งแผลเขานี่ครับ ว่าแผลเขาเป็นจั่งใดอย่างเนี้ยนะครับเนาะ นี่ครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ว่า นี่ครับ เห็นบ่ครับ ห้อยแกะเบิ่งเจาะเบิ่งครับ นี่น้ำเขาจะไหลซึมๆจังซี่แหละครับนี่ ยามกลางวันหรือว่ายามเว็นนะครับเนาะ ผมว่ายามเว็นนะครับเนาะ มันบ่ค่อยเห็น บ่ค่อยเห็นนะครับเด้อว่ามันเป็นไอ้นี่บ่ ว่ามันน้ำไหลบ่ เฮาต้องเบิ่งช่วงยามเช้าๆครับผม มาส่องเบิ่งได้เลยครับ ยามเช้าตี 4 ตี 5 นี่เห็นเลยครับ นี่ครับ พี่น้องได้เบิ่งแล้ว โอ้ ดก ดกคักอีหลีครับพี่น้อง ผมว่าแม่นสิได้แกงพุ้นล่ะครับนี่ พุ้นครับ หมากมันก็ดกดกครับผม นี่ครับ นะครับ ก็คือยารักษา นี่ครับ ยารักษาก็คือไฟท๊อป รักษาไฟท๊อปก็คือของอาจารย์โลด มันมีหลายโตนะครับเนาะ เฮาต้องเบิ่งว่าทุเรียนเฮา อาการทุเรียนเฮาเป็นจั่งใด อาการทุเรียนเฮาดีบ่นะครับเนาะ อาการทุเรียนเฮาดีบ่ หรือว่าทุเรียนเฮาเนี่ย แต่ละมื้อเนี่ย อาการเป็นจั่งใด มื้อนี้บ่มีน้ำไหล แต่ว่าเป็น เอิ้นว่าหยังครับ มีหนอนเข้านำตัวตา ไอ้ตากิ่งมันที่เฮาเคยตัดออกอะครับ ก็จะเป็นเชื้อราตามมาได้อีกครับผม นี่นะครับ นี่ เห็นหมู่ออกแล้วก็ลองทดลอง นี่คือผมก็ทดลองนะครับเนาะ บ่ได้เก่งคือกันครับ บ่ได้เก่ง บ่ได้มีวิชาอิหยังเก่งอิหยังหรอกครับ แต่ว่าอาศัยแค่ว่า YouTube ซุมื้อนี้เขาเปิดโลกกว้างครับผม เปิดให้เฮาเบิ่งนะครับเนาะ เฮาก็เบิ่งครับผม เบิ่งลองผิดลองถูกกันบ่ งานี่เห็นบ่ครับนี่ งาสีชมพูนี่ ออกมานี่เห็นบ่ครับ ใบเขานี่ เห็นบ่ครับ ผมก็ว่ามันท็อปพุ้นแล้วนะครับเนาะ ใบใหม่เลย ปลายใบใหม่เลย พุ้นนะครับ ปลายใบใหม่เลย ส่วนมากต้นนี้ปลายใบใหม่หลายครับ โอ้ น้องพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยากคัก ลองศึกษาเบิ่งครับผม ต้นน้อยของผมก็ติดหน่วย ดอกบานเบิดแล้วครับผม นะครับเนาะ อันนี้เขามีหยังหลายครับ มาอัปเดตพี่น้องได้เบิ่งในสวนคือเก่าครับ แล้วบักเงาะเฮาพี่น้องเอ้ย พุ้น ปีนี้บักเงาะก็ดก ดกคักบักเงาะ ก็เพราะบักเงาะเนาะครับเนาะ อ่ะ นะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากพี่น้องเขาเบิ่งแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel หรือว่าจะเป็นช่อง เพจกะตวมตาคาเฟ่หรือว่าเพจบ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel คือกันครับผม ครับเนาะ นี่ครับ มาอัปเดตพี่น้องได้เบิ่งครับ อาจสิเว้าบ่ค่อยชัดแน่ บ่ค่อยถ่องแน่ครับ ผมก็ขอกราบขออภัยนะครับเนาะ นี่ครับ ไฟท๊อปเนาะพี่น้อง ไฟท๊อป นี่ครับ ยานี่มีแต่คราบยานะครับเด้อนี่ เห็นบ่ครับนี่ เบิ่งเพียงครับพี่น้อง โอ้ ยา ต้องอัดยาเขาอย่างคักเลยครับตัวนี้ บ่ซั่นนี่จักสิรอดบ่รอดเนาะครับเนาะ กว่าสิเป็นนะครับเนาะ คันบ่รีบรักษาเนี่ย โอ้ เวลาตายมาเฮาก็เสียดายครับ ตัวเฮาสิเฮ็ดได้ใหญ่เนาะครับเนาะ เฮาก็เสียดายเนาะครับเนาะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้บ่าวแว้ก็มีหยังหลายครับผม อัปเดตพี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ โรคของทุเรียนนะครับ เป็นจั่งใดนะ สำหรับวันนี้บ่าวแว้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ